นะครับ สมการนี้ถ้าเทียบกับสมการตามปกติมันมีการเปลี่ยนแปลงตรงไหนครับ สมการตามปกติคือ ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับ0ใช่ไหม เนี่ย ดังนั้นสมการนี้ถ้าเทียบกับสมการตามปกติมันมีการเปลี่ยนแปลงตรงไหนครับ มันเปลี่ยน c เป็นลบ c สมการนี้มีการเปลี่ยน สมการนี้ มันเปลี่ยนจาก c เป็นลบ c ตอนนี้ครูยังไม่สนใจคำตอบของมันนะ เอาหามันทั้งสองอย่างเลยแล้วกันนะเอาหาคำตอบมันด้วยละหาคำตอบมันด้วยเลย เพราะฉะนั้นคำตอบของสมการนี้ ถ้าสมการตามปกติคำตอบมันคืออันนี้ใช่ป่ะ แต่สำหรับสมการนี้เราต้องเปลี่ยน c เป็นลบ c เนาะ ถูกป่ะต้องเปลี่ยน c เป็นลบ c นะ อ่ะงั้นเรียนแบบมัน x เท่ากับ ลบ b ก็เหมือนของสมการปกติ บวกลบ square root b กำลังสอง ลบ 4a อ้าวเจอ c แล้วเจอ c แล้ว เจอ c ก็ต้องเปลี่ยนเป็นลบ c เพราะฉะนั้นมันต้องคูณด้วยลบ c มันไม่ได้คูณด้วย c แต่มันจะคูณด้วยลบ c ส่วนด้วย 2a นะตรง a เขาไม่ได้เปลี่ยน งั้นคำตอบของสมการนี้ก็คือลบ b บวกลบ square root b กำลังสอง เด็กๆลองยุบเครื่องหมายตรงนี้สิครับลบคูณลบกลายเป็นบวก มันเลยเป็นบวก 4ac ส่วน 2a นะ ถ้าสมการนี้จะหาคำตอบต้องใช้อันนี้ เอาละ ส่วนเงื่อนไขของการมีคำตอบเป็นจำนวนจริงเนี่ย สมการปกติ การจะมีคำตอบเป็นจำนวนจริงคือแบบนี้ใช่ป่ะ อันนี้ จะมีคำตอบเป็นจำนวนจริง สมการนี้ จะมีคำตอบเป็นจำนวนจริง เมื่อ เทียบกับของสมการปกตินะ b กำลังสองลบ 4ac มากกว่าหรือเท่ากับ0ถ้าเป็นของสมการนี้ก็ต้องเปลี่ยน c ให้เป็นลบ c ใช่ป่ะนะเลียนแบบกันเลยนะ b กำลังสองลบ4คูณ a อ้าวอันนี้เจอ c แล้วนะเจอ c ตรงนี้ใช่ไหมก็ต้องเปลี่ยนเป็นลบ c b กำลังสองลบคูณลบกลายเป็นบวกบวก 4ac มากกว่าหรือเท่ากับ0ก็เป็นข้อนี้ พอเข้าใจยังครับ มันดูแค่ตรงนี้แหละ <laughs> ดูว่าอะไรเปลี่ยนแล้วก็ไปแทนตามนั้น แทนเข้าไปในสมการตามปกติอะ